ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Cat Tarot นะคะ แล้วก็นี่ก็คือดวงความรักครึ่งปีค่ะ ประจำราศีเมถุนนะคะ เราเดินทางกันมาถึงราศีสุดท้ายแล้วนะคะ ก็รอนานหน่อยแต่มาถึงแล้วค่ะสำหรับชาวเมถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ 21 พฤษภาคมนะคะ จนถึงวันที่ 21 มิถุนายนเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าครึ่งปีหลังนี้นะคะ ความรักของเราจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คลิปนี้ดูได้ทั้งคนโสด คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนที่มีแฟนอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวพี่แมวทำ time stamp แบ่งเอาไว้ให้นะ ว่าสถานะต่างๆ แต่ละสถานะเริ่มกันที่ตรงไหนนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลย เดี๋ยวขออนุญาตหยิบไพ่ฐานดวงให้กับชาวราศีเมถุนนะคะ ขอไพ่พลังงานความรักนะคะ ในฐานดวงครึ่งปีหลังนี้ของชาวราศีเมถุนเป็นเบสฐานก่อนเลย แล้วเดี๋ยวพี่แมวจะแตกย่อยออกไปในแต่ละสถานะให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไพ่ประจำตัวเป็นราชาไม้เท้านะคะ ประกบหน้าด้วย1ดาบค่ะ 7ไม้เท้า 5ถ้วย 6ไม้เท้าค่ะ ราชินีถือเหรียญ 2ไม้เท้าค่ะ 7เหรียญ 5เหรียญ และราชินีถือถ้วยค่ะ โอเค พอหน้าไพ่ออกมาแบบนี้นะคะ เจอเลยใบแรกนะคะ ราชาไม้เท้าชาวเมถุน นี่ก็เมถุนเมถุนจริงๆนะคะ ความไม่ยอมคือสัญลักษณ์เด่นของชาวราศีเมถุนเหมือนกันนะ แบบว่าไม่ยอมยังไงก็คือไม่ยอมนะคะ โดยไพ่ประจำตัวเป็นราชาถือไม้เท้านะคะ อ๋อ เดี๋ยวยังไม่ได้บอกเลยนะว่าเริ่มต้นกันที่สถานะโสด เพราะเดี๋ยวต้องปัก time stamp มาไว้ตรงนี้นะ เริ่มต้นกันที่สถานะโสดนะคะ ชาวราศีเมถุนก็คือเมถุนจริงๆนะ คนโสดนะคะ เป็นไพ่ประจำตัวเป็นราชาถือไม้เท้า หัวแข็งมากๆเลยสำหรับไพ่ใบนี้ ซึ่งคลิปอื่นๆนะคะ ของราศีอื่นๆ พี่แมวเพิ่งพูดไปเองว่า ถ้าต้องดีลกับคนที่เป็นราชาไม้เท้าเนี่ย เลือกที่จะไม่คุยด้วยดีกว่านะคะ แต่ที่ไหนได้ชาวเมถุนเป็นราชาไม้เท้าเองนะคะ ซึ่งตัวพี่แมวเองก็เป็นราศีนี้เหมือนกัน ว้ายเขินจริงๆเลยนะโอเค ชาวราศีเมถุนนะคะมีความหัวแข็งมาก มีความคิดที่อยากจะสื่อสารหรือพูดอะไรบางอย่างออกไปนะคะ เพียงแต่ลึกๆแล้วอะค่ะกำลังชั่งใจอยู่ว่าถ้าเราพูดอะไรออกไปอะ มันจะเสียหายหรือเปล่า ความสัมพันธ์มันจะพังไหมทำนองนี้นะคะ ฉะนั้นคนโสดค่ะ ก็ถามว่ามีแนวโน้มที่จะสละโสดไหมอะค่ะ ยังก้ำกึ่งยังลังเลค่ะยังมีความกังวลว่าคำพูดเราจะทำร้ายเขาไหม หรือตัวเราเองก็ยังไม่แน่นอน เรายังกลัวที่จะ ที่จะมีความสัมพันธ์เพราะว่า เรายังไม่ลืมกับจากการเดินออกมาจากในอดีตนะคะการเดินออกมาจากคนในอดีตหรือการเดินออกมาจากเรื่องราวต่างๆในอดีตของเราอะค่ะมันเป็นการเดินออกมาที่เรียกว่า ใช้ความกล้าละกันนะคะแล้วก็เป็นเหมือนชัยชนะในชีวิตเหมือนกันเพราะว่าอดีตที่ผ่านมาค่ะ5ถ้วยประกบกับ6ไม้เท้านะคะก็มันเดินออกมามันยากอะกว่าจะเดินออกมาได้นะคะฉะนั้นมันเลยยังมีไอ ระอุจากอดีตนะตอนนั้นน่ะอยู่ในปัจจุบันทำให้การที่จะสละโสดค่ะยังถือว่ายากนะคะเพราะว่าบริวารหรือคนใกล้ตัวหรือคนที่มีอิทธิพลต่อเราหรือว่าคนที่จะมาเข้ามาในชีวิตเราที่จะทำให้เราสละโสดได้เนี่ย ยังไม่ได้มีวี่แววอะไรที่มันชัดเจนหรือโดดเด่นขนาดนั้นนะคะในชีวิตเพราะว่า ยังประกบด้วย7เหรียญเนาะแล้วก็ตัวเราเองค่ะยังเลือกที่จะโฟกัสอนาคตหรือว่าโฟกัสเรื่องราวอื่นๆในอนาคตซะมากกว่านะคะทำให้พอที่จะสละโสดหรือว่าพอแบบอยากจะเปิดใจจริงๆอ่ะมันเต็มไปด้วยความลังเลไปหมดเลยนะคะราชินีถือถ้วยอยู่ในตำแหน่งสรุปนะเดี๋ยวพี่แมวเปิดไพ่เพิ่มให้ดีกว่านะคะว่า ไพ่อยากบอกเรื่องราวอะไรเฉพาะเจาะจงมาที่คนโสดของชาวราศีเมถุนบ้างนะคะ The High Priestess ค่ะดูแล้วครึ่งปีหลังเนี้ยค่ะน่าจะเป็นการโฟกัสไปเรื่องกับการใช้ชีวิตการทำงานการวางแผนอนาคตซะมากกว่านะคะแล้วก็ เราค่อนข้างที่จะเรียนรู้จากอดีตมีบาดแผลหรือเรื่องราวต่างๆในอดีตทำให้ เหมือน มีกฎหรือว่ามีการ list เอาไว้ว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตเราอะค่ะต้องเป็นแบบนี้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 เราจะไม่เอาคนแบบนี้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 ในทำนองนี้เพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้บาดเจ็บเสียใจหรือมีบาดแผลอีกครั้งหนึ่งนะคะก็โดยรวมแล้วดูเหมือนยังโฟกัสกับเรื่องงานซะมากกว่านะคะเดี๋ยว ดู คำแนะนำจากไพ่หน่อยนะว่าไพ่มีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้กับคนโสดชาวราศีเมถุนบ้างนะคะ7ดาบค่ะ4ดาบค่ะ6ถ้วยไอ้6เหรียญค่ะขออภัยค่ะแล้วก็ The Sun นะคะโอเคพี่แมวมองก็เป็นการตัดสินใจที่ไม่ผิดนะคะแล้วก็มันโอเคแหละก็คือใช้ชีวิตไปก่อนดีกว่านะคะ7ดาบ4ดาบเพราะว่าดูแล้วเรื่องอื่นๆในชีวิตนะคะมันก็ยังเข้ามาเยอะนะแบบเรื่องงานเรื่องครอบครัว เรื่องการพัฒนาตัวเองมีเรื่องนี้ด้วยนะคะแล้วก็หลายๆอย่างเลยอะแล้วก็เหมือนชาวราศีเมถุนมี plan ที่จะทำอะไรเกี่ยวกับธุรกิจหรืออะไรบางอย่างอะค่ะในเรื่องของงานแบบจริงจังเลยอะฉะนั้นก็ช่วงนี้ก็เหมือนพักเรื่องรักแล้วไปเอาเรื่องงานหาเงินก่อนในทำนองนี้นะก็โอเคไม่เสียหายอะไรนะคะก็นี่เป็นภาพรวมความรักของชาวราศีเมถุนสถานะโสดในครึ่งปีหลังนะคะ มาต่อกันที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวราศีเมถุนนะคะ ครึ่งปีหลังนี้ค่ะ ชาวราศีเมถุนต้องใจเย็นๆเลยนะ เพราะว่าไพ่ประจำตัวเป็นราชาไม้เท้าเราอ่ะจะมีแบบพลังงาน energy ที่เอาชนะ เอาแต่ใจ ไม่ฟังแบบ คือเหตุผลหรือว่าความคิดของเราอะค่ะ มันจะแบบว่า มีเขาเรียกว่าอะไรอะแบบแข็งมากๆอะคือเราจะรู้สึกว่ามันแข็งแรงมากเลยนะเหตุผลของเราในอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็มีความคิดที่อยากจะคุยต้องการคุยอะไรบางอย่าง ต้องการพูดคุยเพื่อทำให้ทุกอย่างมันแบบ เป็นไปตามที่เราต้องการ ซึ่งพี่แมวเนี่ยตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องการอะไร แต่ว่ามันมีแนวโน้มของการอยากคุยอะอยากคุยมากเลย อยากแบบ มาคุยกันหน่อยซิอะไรทำนองนี้นะคะ แต่ว่าลึกๆแล้วอะค่ะ เรากลัวนะ กลัวว่าถ้าคุยไปอะค่ะ มันจะเกิดการสูญเสีย เกิดความรู้สึกผิดหวัง เกิดความรู้สึกแย่ในการหลังจากเป็นแบบหลังจากที่คุยแล้วกลัวผลลัพธ์มันทำนองนี้นะคะ แต่ว่าหลักๆเลยอะเราคิดถึงอนาคตมากๆเลยอะค่ะ ตอนนี้คือที่จะคุยอะเพราะว่าต้องคุยแล้วแหละ เพราะอนาคตอะ มันจะเอายังไงต่อในทำนองนี้นะคะ แล้วก็ด้วยพลังงานของไพ่ประจำตัวที่เป็นราชาไม้เท้ามันถ้ามันไม่คุยแล้วมันแบบมันไม่ได้อะมันไม่ได้เลยมันอึดอัดมากเลยนะในทำนองนี้นะคะ แล้วก็ เป็นคนอันนี้ต้องเตือนมาก่อนจากแผลในอดีตนะคะ5ถ้วยกับ6ไม้เท้า คือใครจะเป็นยังไงอ่ะไม่สนใจแม้ว่าเราจะเจ็บเองก็ตาม แม้ว่าเราจะแบบยับเยินเองก็ตามอ่ะแต่ขอให้ได้ทำตามที่คิดไว้อ่ะอันนี้มันแบบว่ามันแข็งมากเลยนะคะ ก็มันจะกลายเป็นแบบยอมหักไม่ยอมงอ มันจะกลายเป็นแบบ เดี๋ยวเหมือนพากันไปสนามรบอ่ะสุดท้ายเหลือแต่ซากศพแบบเนี้ยนะคะ แล้วมันจะเพิ่มบาดแผลในจิตใจให้เราไปเรื่อยๆ ฉะนั้นอ่ะลดพลังงานของราชาไม้เท้าลงเราจะต้องเย็นลงนะคะ ใจเย็นๆเอาไว้นะ ในตำแหน่งอนาคตนะคะโหถ้าสมมุติว่าอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนพี่แมวบอกเลยว่าอย่ามีปัญหาเพราะพอมีปัญหากันในความสัมพันธ์นี้เข้ามาแล้วอะค่ะ กลายเป็นว่าเพื่อนๆของเราหรือคนรอบตัวจะต้องมาแบบ มามีส่วนร่วมรับฟังแบบว่ารับฟังขอคำแนะนำหรืออะไรมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยอะค่ะเราเล่นใหญ่มากเลยนะคะแล้วสุดท้ายอะ พอมันไม่ได้อย่างที่เราหวังอะค่ะเราจะแบบ ไปต่อไม่ถูกนะคะเพราะว่าไพ่ในตำแหน่งอนาคตไพ่สรุปเป็นราชินีถือถ้วยนะคะคือพอไม่ได้อย่างที่เราหวังแล้วเราแบบเราแข็งมากอะสุดท้ายเราจะหลงทางไปเลยอะค่ะคือมันแบบมันจะมีเรื่องของคำว่าศักดิ์ศรีอีกนะคะราชาไม้เท้าแบบมันจะเสียศักดิ์ศรีมันจะนู่นนี่นั่นแล้วแบบว่ามันจะทุกอย่างมันจะรวนไปหมดเลยฉะนั้นตั้งแต่ตอนนี้นะคะเตือนสติเอาไว้ก่อนสำหรับชาวราศีเมถุนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆฟังเอาไว้แล้วใจเย็นๆนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวขอให้เพิ่มเติมให้ชาวราศีเมถุนดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนครั้งนี้นะคะ เหนื่อยเลย ครึ่งปีหลังนี้ มา10ไม้เท้าโหไม่โถไม่โถ2ถ้วยโหความรักมันกลายเป็นเรื่องยากอะไรขนาดนี้10ไม้เท้า2ถ้วย The Strength และ The Death เนี่ยเราอะแบบต้องการความชัดเจนอะเราอยากได้แบบความชัดเจนอะเราทนพอไม่ไหวแล้วอะนายอะไรอย่างตรงนี้นะคะอยากแบบบางคนอะ แทบจะบีบคอเขาเลยอะว่าเอาไงจะเอาไงได้ไหมได้ก็ได้ไม่ได้จะได้เลิกหรืออะไรอย่างนี้มันแข็งไปอะค่ะแล้วเขาใจเย็นๆนะตอนนี้แข็งมากเลยชาวราศีเมถุนเดี๋ยวขอคำแนะนำให้หน่อยดีกว่าว่า ไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเพื่อให้ชีวิตมันแบบมันซอฟต์ขึ้นมันโฟลว์ขึ้นกว่านี้นะคะ อ่านชาวราศีเมถุนเหมือนเชียร์มวยเลย The Justice ค่ะ The Hermit ใช้ทั้งความถูกต้องใช้ทั้งความใจเย็นนะคะแล้วก็The High Priestess กับ The Empress ขึ้นประกบกันนะคะ สิ่งที่ไพ่จะบอกคืออยากให้ใจเย็นๆนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะเดี๋ยวมันจะมีตัวละครลับเปิดขึ้นมาอีกนะคะไม่อยากให้มันไปถึงขั้นนั้นใจเย็นๆค่อยๆคุยกันแล้วก็บางครั้งอะค่ะ การที่แบบมันไปต่อไม่ได้มันติดอะไรบางอย่างอะเราอาจจะแบบอย่าเพิ่งกระโตกกระตากใจเย็นๆดูดีๆมองซ้ายมองขวา มองดีๆค่ะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่นะคะมันมีเหตุผลค่ะมันมีเหตุผลของการติดขัดมันมีเหตุผลที่มันเดินหน้าต่อไปไม่ได้นะคะทั้งตัวเราและตัวเขามองหาเหตุผลนั้นให้ดีแล้วพอมองเห็นเหตุผลมองหาจนเจอแล้วอะค่ะเราจะเห็นว่าเหตุผลนั้นอะขอบคุณมากเลยที่มันแบบ ไม่พัฒนาหรือว่าที่มันติดอยู่ตรงเนี้ยที่ทำให้เราแบบไหวตัวทันในทำนองนี้นะคะก็ ประมาณนี้สำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวราศีเมถุนค่ะ มาต่อกันที่คนมีแฟนแล้วของชาวราศีเมถุนนะคะครึ่งปีหลังนี้เตือนเอาไว้ก่อนเลยเย็นได้ให้เย็นถือศีลสมาธิน้ำเย็นใส่กระติกเก็บไว้ข้างตัวเลยเพราะว่าระวังนะคะเรื่องของการมีปากเสียงการทะเลาะกันการเอาแต่ใจอันนี้ไม่ต้องเตือนใครเลยเตือนเมถุนเลยค่ะว่าครึ่งปีหลังนี้คุณจะมีสภาวะความเอาแต่ใจสูงขึ้นมาทีเดียวเลยนะคะโดยไพ่ประจำตัวเป็น ราชาถือไม้เท้าราชาถือไม้เท้าค่ะไม้เท้าคือไพ่ที่แข็งที่สุดนะคะแล้วความเป็นราชาอีกดูหน้าสิโอ้โหแบบว่าดูหน้าดูหน้าดื้อมากดื้อที่สุดนะคะฉะนั้นแล้วค่ะเราครึ่งปีหลังเนี้ยค่ะเราแบบว่าเอาแต่ใจมากนะแล้วเราก็ไม่ค่อยฟังอะไรสักเท่าไหร่นะคะระวังว่ามันจะกระทบกับความสัมพันธ์นะแล้วก็ ค่อนข้างเดือดทีเดียวแหละบุกได้บุกแบบพอมีปัญหาปุ๊บจะคุยต้องคุยเดี๋ยวนี้แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะบางครั้งอะที่เขาไม่คุยกับเราอะเพราะเราแบบ เราไม่ใช่น้ำร้อนนะเราเป็นลาวา มันจะไปกันใหญ่นะคะเขาก็รอให้เราเย็นก่อนบางอย่างอะพยายามดึงพยายามเราจะรู้สึกว่าคนข้างตัวเราอะมันเฉื่อยเหลือเกินมันอะไรเหลือเกินมันช้ามันเฉื่อยมันไม่ได้ดั่งใจเลยมันอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นแล้วอะค่ะ ดูดีๆว่าเขาเฉื่อยหรือเราเร็วเกินไป เขาไม่คุยเพราะเขาไม่สนใจหรือเรากำลังเดือดเป็นลาวา ใจเย็นๆนะคะไม่อย่างนั้นน่ะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นมันพังนะเพราะว่าพี่แมวเชื่อค่ะว่าเราเองอ่ะก็ไม่ได้อยากให้ทุกอย่างมันพังพอคุยแล้วพอผ่านการอารมณ์ร้อนผ่านการเดือดแบบสุดๆมาแล้วอ่ะเราก็เสียใจที่เราทำแบบนั้นไปนะคะ5เหรียญเรายังมีความกังวลเรายังนึกถึงจิตใจนึกถึงสภาวะต่างๆในตัวเขาและตัวเราอยู่ฉะนั้นน่ะ สิ่งนี้คือสิ่งเดียวเลยค่ะที่อยากจะเตือนให้ใจเย็นๆเตือนชาวราศีเมถุนเอาไว้นะคะรวมถึงเตือน ตัวเองด้วยนะเพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะ ในตำแหน่งอนาคตอ่ะมันปัญหานี้มันแก้ได้ค่ะมันไม่ได้ถึงขั้นที่จะเลิกลาหรือว่าแตกหักกันแต่ว่ามันจะทำให้แบบ เขาเองก็รู้สึกแบบเหนื่อยกับสิ่งต่างๆด้วยนะคะเดี๋ยวพี่แมวขอไพ่เพิ่มเติมให้กับคนมีแฟนแล้วของชาวราศีเมถุนหน่อยดีกว่านะว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครึ่งปีหลังนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะ9เหรียญค่ะ The Temperance ราชาถือเหรียญนะคะแล้วก็ The Lovers ค่ะ อาจจะต้องเปลี่ยนจริงๆต้องเปลี่ยนค่ะต้อง The Temperance 9เหรียญนะคะThe Temperance 9เหรียญราชาเหรียญแล้วก็ The Lover เราอาจจะต้องเปลี่ยนอ่ะเราอาจจะต้องแบบ คือจริงๆแล้วอะค่ะราชาเหรียญกับ The Lover อะมันเป็นไพ่ที่เหมาะกับคนโสดมากเลยนะแต่ในที่นี้ค่ะเขาพูดถึงเรื่องของเอาเสน่ห์ความน่ารักของเราตอนที่เรายังเป็นโสดหรือว่าเรายังแบบยังแค่จีบกันอะไรอย่างเงี้ย แบบให้นึกถึงช่วงเวลานั้นเอาไว้นะคะแล้วก็พยายามทำให้ตัวเองเป็นคนมีเสน่ห์แบบนั้นถึงแม้ว่าเราจะมีแฟนแล้วแต่ว่าเราจะเอาแต่ใจอย่างนั้นมันทำให้เสน่ห์ต่างๆหมดไปค่ะสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะมันทำให้ความสัมพันธ์เราเดินหน้าไปได้เป็นอย่างดีแล้วมันทำให้แบบ มันเหมือนดอกไม้ในแบบระหว่างทางอะค่ะมันเดินด้วยกันมันก็แบบมีวิวมีดอกไม้เนาะไม่ใช่ว่ามีแต่แบบลาวาเดือดๆอะไรอย่างงี้นะคะโอเคเดี๋ยวขอคำแนะนำอีกชุดหนึ่งนะคะให้กับคนมีแฟนแล้วของชาวราศีเมถุนหน่อยนะคะว่าขอคำแนะนำไพ่แนะนำอะไรเราบ้างนะคะในเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ของเราอ่ะมันโฟลว์ไปได้ดีนะ The Moon ค่ะ สี่ถ้วยนะคะ อะไรที่คิดมากอะหยุดได้ก็หยุดนะคะ เนี่ย ความเครียดของเราหลักๆเลยอะค่ะ พี่แมวหยิบขึ้นมา จริงๆ คือไม่ต้องหยิบเลยอะ สี่ใบนี้มันคือเรื่องของความเครียดคิดมาก แล้วก็จะเรียกว่าไงอะ เพ้อเจ้อหรืออะไรทำนองเนี้ย เดี๋ยวเริ่มจาก The Moon ก่อน The Moon ค่ะ คิดแบบคิดเยอะ คิดมาก คิดแล้วคิดอีก คิดวนอยู่ทำนองนี้นะคะ แล้วสี่ถ้วยอะค่ะ มันทำให้เราติดอะคือถ้าเราคิดแล้วมันไม่เคลียร์ เราก็จะคิดอยู่อย่างนั้นนะ เราเดินหน้าต่อไปไม่ได้ เราก็จะรออะไรบางอย่าง แบบนี้มันทำให้แบบ มันชีวิตมันไม่เดินต่อไปข้างหน้าค่ะ เด็กถือถ้วยนี่ก็คือเป็นเรื่องของศิลปะทางความคิดมากเลยทำนองนี้นะคะ แล้วก็ The Devil The Devil คือหลุมดำค่ะ เราจะเหมือนคิดแล้วตกหลุมดำอยู่อย่างนั้นน่ะ เขาต้องคอยฉุดเราขึ้นมานะคะ ฉะนั้นสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนเลยอะค่ะ ก็คือเตือนเอาไว้นะว่าเบาได้เบานะคะ แล้วก็พยายามน่ารักเอาไว้หาอะไรจะลงใจใส่ตัวเองค่ะ ปรับ energy ภาพรวมของตัวเองเอาไว้ ให้มันสดชื่น ให้มันสว่าง ให้มันแบบว่าเย็นๆ สบายๆ มันจะได้ไม่เป็นลาวามากระทบกันนะคะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือภาพรวมความรักของชาวราศีเมถุน ราศีสุดท้ายแล้วนะคะของ ซีรีส์นี้นะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ เชื่อว่าทุกคนจะมีความรักที่ดี แล้วก็มีชีวิตที่มีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง จิตใจเบิกบาน ชื่นใจชื่นใจนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวหลังจาก คลิปนี้นะคะ ก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะทำ Pick a Deck อะไรสักอย่างหนึ่งให้นะคะ เดี๋ยวพี่แมวดูอีกทีนึง แต่ว่าไม่ได้หายไปไหนแน่นอนนะคะ ก็ฝากติดตามไว้ ใครอยากดูดวงส่วนตัวค่ะ แอดไลน์ได้เลยนะคะ @thecattarot ชื่อเดียวกับ Channel ใน YouTube เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย